เอ่อ อีก สิบเอ็ดหน้าอ้าว อันนี้ยังอยู่ในพื้นฐานตรีโกณ อีกสิบเอ็ดหน้าจะเป็นพื้นฐานตรีโกณทั้งหมดถ้าผ่านตรงนั้นไปได้พวกเราก็สบายแล้ว อ้าวหน้านี้ ถามว่าหน้านี้สำคัญยังไงหน้านี้สำคัญตรงที่ว่า มันจะให้เราหาค่าตรีโกณมิติ ได้ไวขึ้น เช่น หน้านี้จะบอกอะไร หน้านี้จะบอกว่าไซน์กับโคเซกเป็นบวกที่จตุภาคไหนบ้างเราก็ต้องจำไปว่าจตุภาคที่หนึ่งกับสองไซน์กับโคเซกเป็นบวก เออ cos กับ sec เป็นบวกที่ไหนบ้างก็เป็นบวกที่ฝั่งขวาคืออะไรหนึ่งกับสี่ ส่วน tan กับ cot เป็นบวกที่ไหนบ้าง เป็นที่ไหนบ้าง หนึ่งกับสามถามว่าเราต้องจำสามรูปนี้ไหม ไม่ต้อง จำตรงนี้ครับ จำตรงนี้ โอซานตาคอส เออโอซานตาคอสคืออะไรโอคือ คืออคือ quadrant ที่หนึ่งคำว่าอแปลว่าอะไร เอออแปลว่าทั้งหมดทั้งหมดจะเป็นบวกในจตุภาคที่หนึ่งต่อมาซานคือ มันล้อคำมาจากไซน์เพราะฉะนั้นไซน์จะเป็นพระเอก โคเซกก็เป็นส่วนกลับมันก็จะเป็นบวกด้วยไซน์กับโคเซกจะเป็นบวกที่จตุภาคที่สองนอกนั้นติดลบทั้งหมดโอเคไหม แต่ละจตุภาคมันจะมีพระเอกอยู่ โอซานต้าป่ะที่นี่ต้า quadrant ที่สามต้า ล้อมาจากอะไร tan เพราะฉะนั้น tan เป็น tan กับ cot จะเป็นบวกนอกนั้นเป็นอะไร เป็นลบสุดท้ายตามตัวเลยคือ cos cos กับอะไรเป็นบวก พี่เขียนด้านบน cos กับส่วนกลับของมันเป็นบวกก็คือ sec เป็นบวกนอกนั้น ติดลบนะเนาะ quadrant ที่หนึ่งอ้าวเวลาครูเขียนคำว่าจตุภาคที่หนึ่งครูจะเขียนว่าอะไร คิว หนึ่งเนาะ เออ quadrant หนึ่ง อะไรเป็นบวกบ้างจำได้ไหมโอ โอก็คือทั้งหมดเนาะก็คืออะไรไซน์ cos tan อะไรอีก cosec sec cot อ้าวต่อมา จตุภาคที่สองอ้าวโอแล้วต่อไปอะไรโอซานมาที่นี่ ซานอะไรเป็นบวกบ้าง ซานมาจากไซน์กับอะไร กับเมียมัน cosec ต่อมา สาม โอซานอะไรโอซานต้า cos เนาะต้านี่ต้าอะไรเป็นพระเอก tan เมียมันคือ cot อ้าวและ คิว สี่ อ่า quadrant สี่อะไรเป็นพระเอกโอซานต้า cos ป่ะนี่ cos เป็นพระเอกถูกต้องไหม ใครเป็นนางเอก อืมแบบนี้ เออไปดูด้านซ้ายไปดูด้านซ้ายเออ sec ตรงไหนที่ครูเน้นย้ำแสดงว่าสำคัญมากนะครับ เราจะใช้โอซานตาคอสไปจนจบเรื่องตรีโกณมิติเลย เออโอซานตาคอสนี่แหละ อ่าอ้าวทีนี้ครับมาดูตัวอย่างไซน์น้อยกว่าศูนย์ความหมายคืออะไรไซน์น้อยกว่าศูนย์ความหมายคืออะไร น้อยกว่าศูนย์คือไซน์ติดลบไซน์เซตาติดลบไซน์ติดลบที่จตุภาคใดบ้างไซน์ติดลบที่จตุภาคใดบ้างเราค่อยๆไล่โอ้ไซน์ติดลบไหมไม่ซานไซน์ติดลบไหมต้าไซน์ติดลบไหมเออสามติดนะสามติดนะคอสไซน์ติดลบไหมติดนะก็เขียน คิว สาม กับ คิว สี่ ไปต่อมาคอสมากกว่าศูนย์แปลว่าอะไรคอสเซตามากกว่าศูนย์คือคอสเป็นบวกคอสเป็นบวกที่จตุภาคไหนบ้างโอเป็นไหม
เป็นครับ
อ้าวซานเป็นไหม
ไม่ครับ
ต้า
ไม่
ไม่คอสเป็นอ้าวทีนี้เราดูว่าตัวไหนมัน intersect กันรู้จักอยู่บ่ intersect นั่นคุณอนันทพัฒน์บัตรสอนเราเด้ intersect อัดคลิปอยู่อ่า intersect ที่คุณอนันทพัฒน์อนันทพัฒน์บอกก็คือตัวที่มันซ้ำกันอ่าซ้ำกันคือ คิว สี่ เออข้อนี้ก็บอกว่าตอบคืออะไรอยู่ในจตุภาคที่สี่อันนี้ก็เรียนแล้วเนาะตอนม สี่ นี่ตัวนี้เรียนแล้วเนาะก็คือเป็นสมาชิกของ คิว สี่ เออเนี่ยมาแล้วนี่ตรงนี้หัวมันหัวอะไรเด้อ
คือใจดิ
อ่ะแป๊บเด้ออืมพอแล้วป่ะมันเพิ่งเริ่มเองเออมาแล้วอ้าวข้อนี้เราก็ตอบไปเลยว่ามุมอยู่ในจตุภาคที่สี่นะครับมุมอยู่ในจตุภาคที่สี่เนาะเราจะใช้ความรู้เรื่องปีที่แล้วนำเด้ต่อไปครับ อ้าวแทนกำลังสองเซตาเท่ากับหนึ่งส่วนห้า เซตาเป็นมุมในจตุภาคที่สอง คำว่าจตุภาคที่สองอะไรเป็นบวกบ้าง โอซาน ซานคืออะไรเป็นพระเอก ไซน์เป็นพระเอกกับกับใคร ไซน์ กับโคเซกเป็นบวก นอกนั้นเป็นไง
ลบ
ติดลบหมด คำถามถามหาอะไรถามหา cot cot คือเกี่ยวข้องอะไรกับ tan เออคือส่วนกลับของ tan แสดงว่าถ้าเราหา tan เซตามาได้เราก็จะหา cot ได้ด้วยการกลับเศษกับส่วนกัน โอเคไหม
ครับ
วิธีทำทำยังไง tan กำลังสองเซตาเท่ากับหนึ่งส่วนห้าทำยังไง ใส่ root ใส่ root จบ โอเคไหมกำลังสองก็จะตัดกับ root ทิ้ง ฝั่งขวาเอา tan เซตา จะเท่ากับหนึ่งส่วน root ห้าแต่ทีนี้เรามาดูข้อมูลตัวตัวที่สองครับ มันอยู่ในจตุภาคที่สองแปลว่าอะไร tan ติดลบไหมหรือเป็นบวก tan ต้องติดลบนะครับ ก็เลยเป็นลบหนึ่งส่วน root ห้าอยากได้ค่า cot เอามาสลับกันกลายเป็น cot เซตาเท่ากับ root ห้าส่วนลบหนึ่งหรือเท่ากับลบ root ห้านั่นแหละ
เอ้าครูครับทำไมใส่รูทมันมันมีแค่ตัวห้า
ทำไมใส่ root ถึงมีแค่เลขห้าจริงๆมันคุมทั้งหมดครับ อ่ะมาเดี๋ยวครูจะขยายความ จริงๆมันเป็นแบบนี้ ใช้สมบัตินิดนึง แยกมันเป็น root หนึ่งส่วน root ห้าเอา root หนึ่งก็แยกออกมาได้ถูกต้องไหม
ครับ
root หนึ่งมันก็คือหนึ่ง root ห้าแยกไม่ได้ก็ติดค่ามันไปเลยกลายเป็นแบบนี้โอเคไหม
ครับ
เออไม่ยากตรงนี้ ดีแล้วที่ถาม
เป็นยังอีกอยู่ ผมว่าหล่อดี
อ่ะ พอโอเคเรื่องนี้ยัง โอเคแล้วเนาะ ต่อไป ทีนี้ครับการวัดมุมจะมีการวัดมุมอยู่สองแบบแบบที่หนึ่งอ่ะเราเห็นกราฟ เออครูจะวัดเอ้ยครูจะวัดก่อนนะครูจะวาดกราฟ ง่ายๆให้ดูนี่ กราฟมันจะมีวัดอยู่สองแบบคืออะไร วัดจากแกน x ก็คือที่เราวัดทั่วไปเลยใช่ไหม ตั้งแต่เราเรียนมาเราวัดจากแกน x อย่างเดียวถูกต้องไหม กับมันจะมีอีกวิธีหนึ่งวัดจากแกน y ซึ่งวิธีนี้ ขออนุญาตไม่สอน
ครับ
โอเคไหมเพราะมหาลัย สอบอ่าข้อสอบเข้ามหาลัยสิบปีจะมีอยู่ข้อเดียวที่วัดด้วยแกน y หรือมันใช้วิธีอื่นทำก็ได้ ครูจะไม่สอน สนุกสนานกันจังเลย
เดี๋ยว
<laughs> เสียงห้องไหนเมื่อกี้
มสาม
มสาม รอรอคุณสักสักครู่หนึ่ง
สำนักเดียวกันเลย แก่ข้อสอบด้วยนะ เอาข้อสอบมาแก่ด้วยนะ เกี่ยวข้อสอบมาแก่นะเกี่ยว ข้อสอบในในบน
อ๋อ น้องน้องเขาเรียนอยู่น้องเขาเรียนอยู่ จัก อ๋อหาพ่อคุณนะ เป็นแต่คิดถึงเนาะ เอามา วัดจากแกน x อ้าวตรงนี้ไม่ต้องไป ใช้คำว่าไม่ต้องไปจำครับ ไม่ต้องจำ เพราะอะไรเราตีความได้อยู่แล้วเราเราเป็นคนไทย ตีความเป็นภาษาไทย อ้าวคู่พายบวกเซตาคืออะไร คู่พายคืออะไรหยุดซ้ายหรือขวา
ขวา
คู่พายคือขวานะครับ
ขวาดิ
ขวา บวกคือทวนหรือตาม
ตัว
ทวนเซตาคือ เออมันก็คือมุมนั่นแหละเขียนไปโลดเพราะฉะนั้นเราวาดรูปครับขวา ทวนเซตามันจะอยู่ในจตุภาคที่เท่าไหร่ อยู่ในจตุภาคที่ หนึ่ง ต่อมาคู่พายคือขวา ลบคืออะไร
ภาค
ลบคือตาม เซตาก็คือค่ามุมนั่นแหละเอาวาดเลยขวาตามอยู่จตุภาคที่ สี่นะครับนี่จตุภาคที่สี่ ต่อมาครับ ขี้พายหยุดฝั่งไหน ขี้พายหยุดซ้าย บวกคือ ทวนเซตาคือมุม อ้าวซ้ายทวนเซตาวาดครับซ้าย ทวนเซตา อยู่ควอดแดนที่ สาม เห็นไหมเราไม่ต้องไปจำ จำเปลืองสมองครับต่อมาขี้พายลบเซตาคืออะไรตีความ
ซ้ายตาม
ซ้าย ตาม เซตาเป็นเท่าไหร่ อาวาดรูปครับซ้าย ตามเซตาควอดแดนที่ สองแค่นี้เอง แต่ถ้าถ้าเราจำได้ก็ดีเช่น เราไปเจอสิบหกพายบวก พายส่วนสามเราก็ ถ้าเราจำได้เราจะรู้เลยว่ามันอยู่ควอดแดนที่หนึ่ง แต่ไม่แนะนำให้จำเปลืองสมอง ให้เราใช้วิธีการตีความเอา ตีความเอาแล้ววาดรูปเนาะ
ครับ
งั้นตรงนี้ผ่านเนาะ ขอสอนอีกแค่นี้แล้วครูจะไปเลย เออมา อ้าว เราเจอตัวนี้ครับ ไซน์สามพายบวกเซตามันคืออะไร คี่พายบวกเซตา ขอไม่วาดรูปให้ดูเพราะไม่มีที่ ไซน์สามพายบวกเซตาคือ คี่บวกเซตาคือ นี่ไง ดูอิงจากอันนี้ มันจะอยู่ที่ quadrant ไหน quadrant สามเท่ากับไซน์
เอามันก็เหมือนกัน
quadrant สาม ทีนี้ความต่างคืออะไร ไซน์ quadrant สามเป็นบวกหรือลบคำถาม โอซานต้าต้าเป็นพระเอกเพราะฉะนั้นไซน์ก็ติดลบ เราก็ใส่เป็นลบไซน์เซตาเลย เราจะสังเกตว่า จากตัวยาวๆ เราจะทำให้มันเหลือแค่ เนี้ยเซตา แล้วก็ดูแค่ว่ามันเป็นบวกลบ แค่นั้นเอง บวกหรือลบ แล้วก็ตรีโกณเซตาแค่นั้นพอ อ่าเดี๋ยวไปดูตัวอย่างข้อถัดไป อ้าว คี่พายลบเซตาเรามาดูนะ คี่พายลบเซตาเอาขึ้นไปดู เออ หรือถ้าไม่ดูทำยังไง ก็ตีความเป็นเป็นภาษาไทยของเรา คี่ลบเซตาคือสองเพราะฉะนั้นข้อนี้จะได้เป็น แทน อยู่ในจตุภาคที่สองเป็นบวกหรือลบ ถ้าเป็นลบอ่ะโอซาน แสดงว่าไซน์เป็นพระเอกแทนติดลบ ก็ตอบลบแทนอะไร
ลบแทนเซตา
เออ ลบแทนเซตาถ้าเอาสมมุตินะ ถ้าครูเปลี่ยน เซตาเป็นพายส่วนสามตรงนี้ก็ต้องเป็นพายส่วนสามโอเคไหม ถ้าครูเปลี่ยนเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบองศา ตรงนี้ก็ต้องเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบองศา เนาะ ตามนี้ อ้าว ต่อมาเซก อันนี้คู่หรือคี่ คู่ลบเซตา อยู่ตรงไหน quadrant ไหน นี่ ดูจากด้านบน เออ อยู่ quadrant สี่คู่พายลบเซตาเซก อยู่ quadrant ที่สี่ อ้าวท่องครับ โอซานต้าคอส
โอซานต้าคอส
มันเป็นบวกหรือลบทีนี้ มันเป็นบวกหรือลบ
เซกครับ
เซกเป็นคู่กับ cos ไหมหรือว่าคู่กับไซน์
ครับ
เซกคู่กับไซน์หรือ cos
วาตา
เออ ถ้ามันคู่กับ cos ก็เป็นบวกเลย เป็นเซก เซตา จบ แค่นี้เอง หน้านี้มันจะเป็นการย่อรูปให้เหลือรูปเล็กๆ
เอาอีกข้อหนึ่งหน่อยครับด้านล่าง
เดี๋ยวด้านล่างอย่าเพิ่งไป ไปด้านขวาก่อน เพราะด้านล่างอ่ะต้องจำ ด้านล่างอ่ะต้องจำ เนาะ อ้าว อันนี้ครับ คู่บวกมุม คู่บวกเซตาอยู่ตรงไหน คู่ บวกเซตาอยู่ quadrant ที่ quadrant ที่หนึ่งไม่ต้องคิดมากเพราะอะไร เป็นบวกหมด เออ cos quadrant ที่หนึ่งเป็นบวกหมด เพราะฉะนั้น cos ก็ต้องเป็นบวก cos เซตาจบ
ที่ตาม เซต้า
ต่อมาครับ ข้อนี้ทำไง
คอตกับคอส
นี่ทำไง
คอเดนที่สอง
cot
ก็สลับกัน
เซตาลบพายทำไง ปกติพายมันจะอยู่ด้านหน้าถูกต้องไหม
มันต่างกันไหม
อย่าไปโดนหลอกนะ ให้เราทำพายกลับมาอยู่ที่เดิม คือลบพายบวกด้วยเซตาเนาะมันจะเป็นคี่บวกมุมไหน คี่คี่บวกมุมอยู่ quadrant ไหน quadrant สาม cot quadrant สามมีค่าเป็นบวกหรือลบอ้าวโอซานต้าต้า tan เป็นพระเอก
ลบครับ
tan เป็นพระเอก
บวกครับ
แต่ cot มันเป็นคู่ของมัน เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นบวกเลยเป็น cot เซตาอย่าว่า เออ อ้าว ข้อเกือบสุดท้าย คู่ลบเซตาคู่ลบเซตาอยู่ไหน คู่ลบเซตาอยู่นี่ quadrant ที่สี่นะครับ อ้าว cosec quadrant สี่เป็นบวกหรือลบ โอ้ซานต้า cos cos ทีนี้ cos กับอะไรเป็นบวก cos กับอะไรเป็นบวก
เด็ก
cos กับ sec เป็นบวก เพราะฉะนั้น cosec เป็นไง ติดลบ ลบ cosec เซตาสำนี่แหละ
ลงคอสกับ
เรื่องนี้มีแค่นี้ครับ แค่ย่อรูป โอซานต้า cos คือ key หลักของเรื่องนี้ โอซานต้า cos นี่ครูเน้นมาก เพราะฉะนั้น
ใจดี
ดูมาดีๆ ไอโอซานต้า cos อ้าวสามสิ่งนี้ควรจำคืออะไร มันไม่มีพายให้ทำไงครับ ไม่มีพายให้ทำไงครับ เออ ใส่เป็นศูนย์ครับศูนย์ลบพายอ้าวศูนย์คือเลขคู่เลขคี่ศูนย์คือคู่ เพราะฉะนั้นเรามาดู คู่ลบเซตาอยู่ใน quadrant ไหน เออ เพราะฉะนั้นข้อนี้อยู่ใน quadrant ที่สี่เพราะฉะนั้นอันอื่นมันเป็นลบพายเหมือนกัน เอ้ยมันมันเป็นลบเซตาเหมือนกัน มันก็ต้องอยู่ใน quadrant ที่สี่เหมือนกัน โอเคไหม
ครับแล้วก็จำ
อ้าว ไซน์ quadrant ที่สี่เป็นบวกหรือลบ โอ้ซานต้าคอสเป็นลบ ลบไซน์เซตาอ้าว cos เป็นบวกหรือลบ เป็นบวก และสุดท้าย tan เป็นลบ ทีนี้ครูจะเขียนให้จำง่าย สูตรนี้เราเรียกว่า สูตรมุมติดลบ ถ้ามันมีมุมติดลบ เราดึงออกมาได้ เช่นไซน์ลบเซตาเราสามารถดึงลบออกมาด้านหน้าได้ครับ กลายเป็นเท่าไหร่ ลบไซน์เซตาอันนี้คือดึงดึงออกไปเลย ดึงออกไปด้านหน้าเฉยๆเลย
ครับ
แต่มันจะมีตัวพิเศษตัวหนึ่ง
ตัวคอร์ส
ตัวโคตรพ่อโคตรแม่พิเศษตัวหนึ่ง คือ cos ลบเซตา cos นี่เวลาดึงลบออก มันจะหายไปไปเลย ลบจะหายไปเลย
โอเคครับโอ้
cos ลบเซตาจะเท่ากับ cos เซตาลบจะหายไปเลย ตัวนี้เป็นตัวพิเศษตัวเดียว สูตรนี้จำง่ายๆนะครับ ต่อมาแทนเอาแทนลบเซตาเหมือนกัน
ก็ดึงไปแล้ว
ตัวนี้ก็ดึงลบออกมากลายเป็นลบแทน
แทนเซตา
เซตาจบ ตรงไหนที่ครูเน้น ไปดูมานะครับ ครูเน้นอะไร ครูเน้นอะไร ไปดูมา มันจะออกข้อสอบไหม ไปดูมา นะครับ พรุ่งนี้ข้อสอบค่อนข้างจำนวนข้อเยอะ แต่มีคำนวณไหมวะ ไม่มีคำนวณ เป็นการจำ พรุ่ง
ก็มีอันนี้สามอันแล้วก็
ไม่บอก แต่พรุ่งนี้เป็นความจำ
โทมัส
เฮ้ย มี มี มีคำนวณบ่วะ จำบ่ได้ ยัง ยังไม่การันตีนะว่าไม่ ไม่มีคำนวณ แต่ว่าใช้ความจำเยอะ หน้าเนี้ย ไปดูมา เออ อ้าว อีกนิดนึง อีกนิดนึง อันนี้ตัดทิ้ง อันนี้ตัดทิ้ง
เอา
หน้านี้เราจะเรียนแค่ด้านบนก็พอ โอเคไหม
ครับ
หน้าที่สิบจะเรียนแค่ด้านบน นอกนั้นตัดทิ้ง เพราะมันเป็นการวัดด้วยแกน y มันจะเป็นโคฟังก์ชันอะไรที่เรายังไม่เคยเรียน มันจะปวดหัว เนาะโอ้ยใกล้แล้วใกล้แล้ว อ้าวสำหรับวันนี้ พอยังนี่ หรือว่าไหวคาบสอง ไอ เอส ไม่ไหวแล้วเนาะ โอเค ถ้างั้น พอเท่านี้ก่อน อ่า สวัสดีครับ
มีงานไทยยัง